วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ เรียกได้ว่าสร้างผลกระทบไปหลากหลายสาขาอาชีพล่าสุดค่ะ เจ้าของธุรกิจร้านแต่งงานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ไม่มีใครช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครแต่งงานนะคะก็ผันตัวเองไปขายส้มตำสู้วิกฤตโควิด
อืม
สิบเก้า พร้อมแต่งกายสร้างสีสันเรียกลูกค้าด้วยค่ะ ที่อำเภอพระทองคำนะคะ นายฤชวีพัฒน์จิราวัฒน์มงคลเจ้าของร้านให้บริการด้านการจัดการแต่งงานอ่าหรือว่าเราคุ้นๆกันนะคะว่าเป็นเจ้าของเพจ Facebook นางฟ้าซาลอนค่ะ ที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนตามพื้นที่ต่างๆ โดยหลังจากที่ธุรกิจร้านแต่งงานของเจ้าตัวเนี่ยประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ผันตัวมาเปิดร้านขายส้มตำค่ะ โดยใช้ชื่อว่าส้มตำแตกในนะคะ
เออนายฤชวีพัฒน์นะฮะเขาเปิดเผยนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองเนี่ยทำธุรกิจมาหลายแห่งแล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจด้านการจัดงานแต่งงานและทำผมนะตัดผมด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนธุรกิจก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนรู้จักนะอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาในโลกโซเชียลกันบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก่อนล่าสุดเนี่ยก็มาเจอนะฮะโอ้โหโควิด สิบเก้า นะ
ค่ะ
จากเดิมที่มีรายได้เดือนละหลายแสนบาทซึ่งตนได้ทำควบคู่ไปกับการช่วยเหลือคนยากไร้ผ่านเพจ Facebook นางฟ้าซาลอนนะฮะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจากการทำบุญนะของลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านและผู้ติดตามผ่าน Facebook กระทั่งฮะวิกฤตการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถจัดงานแต่งงานได้แน่นอนเขาก็เลยไม่มีรายได้รายรับเข้ามาก็เลยหาวิธีเพื่อให้ตัวเองและลูกจ้างอยู่รอดต่อไปนะฮะ
อ่ะก็มีแนวคิดแบบนี้ทำร้านส้มตำซะเลยนะคะมีแนวคิดในการสร้างสีสันนะอย่างที่เห็นก็คือใส่ชุดไทยชุดแต่งงานบ้างนะคะ
อืม
ชุดที่เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ชุดแต่ละภาคบ้างนะคะ มาขายส้มตำแต่ละวันเนี่ยมีลูกค้าที่ติดตามผ่าน
อืม
Facebook ทั้งขาประจำและขาจร แวะเวียนมาซื้อทุกวันค่ะ บางรายยังช่วยทำบุญสั่งเมนูอาหารร้านของตัวเองไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และส่วนหนึ่งนะคะก็ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ตามพื้นที่ต่างๆ ส่วนกำไรจากการขายส้มตำนั้นตนไม่ได้หวังมาก แค่สามารถให้พออยู่พอกินได้ แล้วก็ประคองรายจ่ายประจำวันของตัวเองในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะเหตุผลที่เรามาเปิดร้านส้มตำในครั้งนี้นะครับปกติเนี่ยเราเปิดร้าน Wedding Studio นะคือเอ่อรับแต่งหน้ามีชุดให้เช่านะคะคือทำทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงาน แต่เนื่องจากว่าเราเจอพิษโควิดที่เล่นงานมาสามรอบแล้วทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเอ่อไม่สามารถไปต่อได้นะลูกค้ายกเลิกงานหมดเลย แล้วก็ไม่มีงานเลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่มีรายได้ แต่ค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงที่จะพยุงร้านของเราให้อยู่ได้นะคะ ดังนั้นตัวของน้องเองเนี่ยมีความสามารถด้านการทำอาหารอีสานก็เลยลองคิดกันว่าเราไปขายส้มตำกันดีกว่า เพราะน้องเขาตำส้มตำอร่อยนะแล้วก็ทำอาหารอร่อย ก็จึงได้มีที่มาของเอ่อร้านส้มตำตำแตกในในวันนี้นะครับคือเอ่ออยากจะบอกว่าลูกค้าท่านใดก็แล้วแต่ที่รู้จักเราหรือไม่รู้จักเราก็แล้วแต่แต่มาซื้อส้มตำที่ร้านเราได้บุญแน่นอน เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากค่า ส้มตำเรานำไปเป็นทุนในการเดินทางไปช่วยเหลือคนป่วยคนพิการนะฮะแล้วก็ยังมีลูกค้าส่วนหนึ่งซึ่งติดตาม แฟนเพจของเรานะคะยังช่วยสนับสนุนนะคะซื้อส้มตำซื้อแต่ไม่ได้เอาไปทานซื้อแต่นำให้เราซื้อแต่ให้เรานำไปมอบให้กับคนตกงานนะฮะคนป่วยนะฮะแล้วก็ทั้งแล้วแม้กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
สำหรับร้านส้มตำดังกล่าวนะฮะใครที่สนใจสามารถเดินทางไปซื้อได้ที่อำเภอพระทองคำครับจากแยกตลาดปักคำไปทางสะพะฝั่งซ้ายมือนะฮะเขาบอกว่าอยู่ก่อนถึงโรงเรียนพระทองคำวิทยาหรือโทรศัพท์ไปได้นะท่านผู้ชมนะใครสนใจจะสั่งส้มตำไปกินนะฮะโทรได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า หก หก หรือไปตามกันได้ที่ Facebook นางฟ้าซาลอนนะฮะ
อื้อหือความนัว
โอ้โห
<laughs> แถวว่าเรียกความนัว
ดูแล้วน่าทานมากนะฮะ
อ่านี่นะคะผู้สื่อข่าวเราก็ไปชิมนะคะ โอ
อื้
ยเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าแซ่บขนาดไหน
ม ครับ
แซ่บไหมคะ แน
แน่
แซ่บนะคะ เมื่อกี้น่ากินมากเลยอ่ะอะไรนะแอร์กระท้อน
<laughs> ตำกระท้อนตำกระท้อนเมื่อกี้เราเห็นเลยนะตำกระท้อนโอ้โห
ตำกระท้อน ค่ะมีหลากหลายมากเลยนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่พระทองคำนะคะ
อืม
โอ้โห ความนัวที่สุดยอดเลย
ครับ <chuckles>
<laughs>